หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทจากร้าน CFF Thailand หรือ CFF Trading นะครับ มีดเล่มนี้ผมยืมมารีวิวจากร้านเลยนะครับ Olamic Cutlery นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวรุ่นอื่นๆไปบ้างแล้ว ยังไงพี่ๆลองกดเข้าไป search ในช่องก็ได้นะว่า Olamic นะครับ O L A M I C Cutlery นะครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ Infinity หรือเลข แปด ตะแคงแบบนี้นะครับ ซึ่งเจ้ามีดเล่มนี้ก็เป็นมีด custom ผลิตออกมาใน จำนวนที่ไม่น่าจะเยอะนะครับ แล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งศูนย์สี่สองศูนย์ นะครับ ราคาผมให้ไว้ใต้คลิป พร้อมเป็นตัวเลขอ่านได้ชัดเจนนะครับ มีลิงก์สั่งซื้อด้วย มีรายละเอียดสเปคด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นมีด hunting knife ขนาดเล็กนะครับ บางคนเรียกว่า belt knife คือมีดห้อยเข็มขัด ห้อยเอวติดเอวนั่นเองนะครับ ซองเขาจะทำมาเป็นซองหนังสีดำโดยมี รอยพิมพ์ตรงด้านข้างซองนะครับ ว่าเป็น Olamic Cutlery แล้วก็ฝั่งด้านข้างก็เก็บสีมาเรียบร้อยเลยนะ เป็นซองที่ เก็บป้องกันมีดบาดตำทะลุนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี belt loop ร้อยเข็มขัดได้ ด้านบนก็จะมี dangle ซึ่งจะเป็นห่วงที่ ร้อยเข็มขัดเหมือนกัน แต่ว่าจะทำให้มีดเนี่ยอยู่ต่ำลงมาจากแนวเข็มขัดอีกนะครับ ลงมาบริเวณต้นขาอะไรประมาณนี้ ส่วน retention ก็จะล็อกบริเวณ ท้ายด้ามของมีดแบบนี้นะครับ แล้วบังตัวกาดตรงนี้ เวลาเราชิดกับตัวเราก็ด้ามก็จะไม่ทิ่มที่พุงเรานะครับ retention นอกจากจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ ส่วนสายรัดนี่ก็ป้องกันไม่ให้มีดหลุดหรือกระเด็นนะครับ แต่ว่า ตัว retention นี้มันไม่สามารถจะล็อกมีดให้อยู่ได้นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ ส่วน เข็มขัดรัดก็อ้าแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนัก อุปกรณ์ดูนะครับ ผมวัดขนาดแล้วมาพูดถึงดีไซน์กัน ทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่นี้นะครับ สามร้อยสิบเอ็ด กรัมนะครับ แล้วถ้าผมชั่งตัว ซองอย่างเดียว หนึ่งร้อยสิบหก กรัมนะครับ แล้วก็ตัวมีดอย่างเดียว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ก็เป็นมีดที่ขนาด ไม่ใหญ่มากนะ ถ้าเป็นมีด fixblade นะครับ ก็ถือว่ากลางๆ เล็กค่อนข้างจะ ย่อมๆซะด้วยซ้ำนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองวัด ขนาดมิตินะ อันนี้เป็นวัดแบบให้ดูเลยนะ แต่จริงๆ สเปคไปอ่านใต้คลิปก็ได้นะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ overall length หรือว่า โอ เอ แอล นะ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดสาม ถึง เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ถ้าเป็นเซนติเมตรอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ overall ส่วนของกาดจนถึงบริเวณปลายใบ ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หรือ สิบสาม เซนติเมตร ใบ ห้า นิ้วเลยเนาะ แล้วก็ตัวกาดจนถึงส้นด้ามอยู่ที่ สี่จุดสองห้า นิ้ว หรือ สิบเอ็ด เซนติเมตร โดยประมาณนะครับ เป็นมีด fixblade นะครับ ออกแบบมาให้ดูต่างออกไปจากมีดทั่วๆไป ซึ่งเราจะเห็นว่าบางทีจะเป็นปลายแหลมธรรมดา หรือว่าปลายต่ำลงนะครับ แต่ตัวนี้ออกแบบมาให้ดูคล้ายๆกับอาวุธนะครับ จะเป็นมีดแนวแฟนตาซีอะไรประมาณนั้นซะด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งส่วนของใบนอกจากดีไซน์จะแปลกแล้ววัสดุที่ใช้ผลิตนะครับ ก็ยังแปลกด้วยนะ เรามาดูกันที่ดีไซน์ของใบกันนะครับ ทรงใบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นออกแนวเป็น dagger นะครับ แต่เป็น dagger ที่มีการดัดแปลง modify ให้มันไม่ได้ดูเป็น dagger ซะทีเดียว ซึ่ง dagger ด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่ไม่คมนะ มันจะบางก็จริงแต่มันไม่คมนะครับ ผมลูบให้ดูได้เลยนะครับ ไม่คม คือเขาทำให้มันดูเหมือนเป็น double edge สองฝั่ง แต่ด้านบนตรงนี้ไม่คมนะครับ ปลายตรงนี้ก็ไม่คมด้วยนะ แค่แหลมเฉยๆนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยมีความบางเรียว ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปลับให้มันคมได้หรือเปล่านะ ถ้าคนที่มีทักษะในการลับนะครับ แต่คิดว่าดีไซน์ออกมาเพื่อให้มีดเนี่ยดูเพรียวแล้วดูเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แทงหรือใช้งัดได้นะครับ โดยการขึ้นคมหลักๆของเขาตรงนี้จะเป็น hollow grind บริเวณคมหลัก ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็น flat นะครับ flat หรือว่า saber grind ซึ่งจะมีความหนาแล้วก็แบนนะครับทำให้การแทงทะลวงทำได้ดี แต่ความแข็งแรงก็ยังมีมาก ส่วนคมหลักที่เป็นคมด้านในตัวนี้เป็น hollow ทำให้มันมีความเว้า แล้วก็มีประสิทธิภาพในการสไลด์ตัดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็ออกแบบมาเป็นอาวุธสำหรับใช้แทง หรือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับใช้งัดนะครับ ดูเหมือนจะเป็นมีดสั้นของตัวเอกในนิยายแฟนตาซีอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โดยชื่อรุ่นตัวนี้คือ อาร์ เอ็น สี่สิบห้า นะครับ อาร์ เอ็น สี่สิบห้า นะครับตัวของโลหะที่ใช้ผลิตนะครับผมหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็น High Chromium Vanadium Damascus นะครับ ถ้าย่อเป็น สี่ ตัวคือ HCVD นะครับ High Chromium and Vanadium Damascus ก็คือเป็นโลหะ High Carbon High โทษที High Carbon and Vanadium Damascus ก็คือเป็นโลหะ Damascus ที่ตีทบกันนะครับ แบบที่มีทั้งคาร์บอนสูงและวานาเดียมสูง ก็ทำให้มีการต้านทาน การเสียดสีที่ดี มีความเหนียวยืดหยุ่นและมีความแข็งตามสไตล์ carbon steel นะครับ มีโครเมียมอยู่ประมาณหนึ่งไม่เยอะ ซึ่งมันก็ไม่มากพอที่ทำให้มันเป็นสเตนเลสนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีความหนาอยู่ค่อนข้างมากเลยนะทำให้บริเวณปลายของตัว blade เนี่ยตัวใบเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้าตรงนี้จะมี belly โค้งๆนะครับ สามารถใช้ตัดสไลด์ ใช้แทงได้ แล้วก็ส่วนด้านล่างที่โค้งเป็น recurve ก็สามารถใช้เหลาในลักษณะนี้ได้ ด้านบนมีเหมือนเป็น ramp เล็กๆ ให้เราสามารถจะวางพักนิ้วแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็โลโก้ตัว S จริงๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของ Olamic Cutlery หรือเปล่าเนาะ เหมือนตัว S นะครับนอน ฝั่งนี้จะมีตัวเลขขนาดใหญ่เลยเป็นเลขอาราบิกนะครับ สี่สิบ ห้าสี่ศูนย์นะ สี่ห้าสี่ศูนย์ ก็น่าจะเป็น serial number เล่มที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ผมไม่รู้ว่าเขาทำมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ด้ามเป็นแบบ full tang ก็คือเนื้อโลหะข้างในที่ทำด้ามและทำใบทั้งหมดเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ประกบเข้าไปที่เป็นด้ามจับนะครับ ด้านนอกที่เป็น handle นี้จะเป็น Micarta สีแนวออกน้ำตาลแดงนะครับ จะอาจจะเรียกว่าเบอร์กันดีก็ได้เนาะ สีมันจะออกแบบน้ำตาลแดงๆหน่อย แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีลายเป็นชั้นๆ ซึ่งผิว Micarta อันนี้เขาขัดเรียบนะ ไม่ได้ทำเป็น sandblast มา ก็จะเห็นว่ามันจะมี texture ของผ้าอยู่ข้างในนะครับ แต่เวลาจับสัมผัสแล้วจะไม่ได้รู้สึกว่ามันสากหรือว่าด้านนะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างเงาซะด้วยซ้ำ โดยการยึดของเขาใช้หมุดสแตนเลสนะครับ ยึดไว้ สอง ตัว แล้วก็ด้านท้ายเป็นแหวนสแตนเลสนะครับสำหรับร้อย lanyard ด้ามทั้งหมดเลยเป็น full tang เราจะเห็นว่าลายเหล็ก Damascus ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็น Damascus จริงๆนะครับ ก็ที่เรียกย่อๆตะกี้ผมว่าเป็น HCVD นะ High Carbon Vanadium Damascus นั่นเองนะครับ เป็น finishing ก็เป็นผิวแบบด้านๆแบบนี้นะครับ ลักษณะก็เป็นมีดแบบแนวเป็นอาวุธต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้ามเองเขาก็จะทำโค้งมาด้านหลัง ท้ายตรงนี้จะปาดปาดนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเหมือนเป็น groove สองร่องใหญ่ๆทำให้เวลาจับมีดแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรู้สึกเป็นธรรมชาติดีนะ ทั้งการกำแบบ hammer หรือการวางแบบ saber Filipino ส่วนการจับ reverse นะครับ แบบกลับด้านแบบ ice pick หรือว่าแท่งเจาะเสาะน้ำแข็งก็จับได้ถนัดประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตรงนี้จะมีที่วางพักนิ้วที่ล็อกนิ้วแบบนี้นะครับ หลักๆมีดเล่มนี้ก็ทำออกมาเป็นมีด collectible เนาะสะสมแล้วก็อาจจะเป็นอาวุธนะครับ ใช้งานด้าน tactical อะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าหน้าตามันดูไม่ได้ modern นะ มันจะดูแบบเหมือนเป็นมีดแนวนิยายแฟนตาซีนะครับ ด้ามก็จะมนมน contour ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นโลหะที่สวยงานที่ดูดิบนะครับ ผิวก็จะเป็น Damascus ขึ้นแบบนี้เลย HCVD นะ High Chromium High Carbon Vanadium Damascus นั่นเองนะครับ นี่คือ Olamic Cutlery RN45 นะครับ fixblade หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทจากร้าน CFF ถ้าชอบก็กดเข้าไปในลิงก์นะครับ ไปซื้อไปสั่งกันเอง ก็มาแนะนำให้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณร้าน CFF Thailand ที่เอื้อเฟื้อให้ยืมมีดสวยๆ มาให้รีวิวเพื่อนๆได้ดูกันตลอดนะครับ ถ้าชอบกันก็พี่ๆไปซื้อกันได้เลยนะครับ งานผลิตยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็วัสดุก็พรีเมียมมากๆด้วย แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.